สวัสดีครับ พบกับ SEVENONE ONLINE นะครับ วันนี้ครับผมกำลังจะเดินทางไปซ้อมรถนะครับ ที่สนามนิมิตรใหม่ สี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมีหลายคนครับถามผมมาว่าสนามอยู่ตรงไหนเดินทางไปยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะพาเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ จะบอกเส้นทางครับว่าไปยังไงบ้างจนถึงสนามเลยนะครับ เริ่มเดินทางกันเลยครับ เดินทางมาบนถนนนิมิตรใหม่นะครับ เดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงถนนนิมิตรใหม่ซอย สี่สิบสาม นะครับ ขับเลยมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จะเห็นร้านเหล็กดัดนะครับ ซึ่งจะมีป้ายเขียนว่าดัดและพับนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายครับ เข้าไปหลังร้านเลยนะครับ ขับเข้ามาครับ ประมาณ สองร้อย เมตรครับ จะเห็นสนามอยู่ทางขวามือนะครับ นี่ครับสนามดูครับทางขวามือนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบสนามนะครับ บรรยากาศรอบๆ ผมยืนอยู่จากเนินฟินิชนะครับ เนินใหญ่สุดของสนามนะครับ ให้ดูรอบๆ สภาพสนามเป็นดินแข็งนะครับ ในโค้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นดินแข็งนะครับ ก็จะมีลูกระนาดครับที่จะขี่ยากหน่อยนะครับ ลูกระนาดค่อนข้างยาวเลยทีเดียว นี่ก็เป็นช่วงของพี่ๆนะครับ วี พี ลงซ้อมกันนะครับวันนี้มาเจอสองคนนะครับ นัดคนเบื้องหลังแล้วก็พี่เชษฐ์นะครับหลังจากดูพี่ๆซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงซ้อมบ้างแล้วนะครับ กำลังแต่งตัวครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ทำการซ้อมไปแล้วนะครับ ปกติแล้วสนามที่นี่นะครับ ผมมาขี่ประจำนะครับ เนื่องจากว่าใกล้บ้านผมนะครับ แล้วก็เดินทางมาสะดวกนะครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกครับที่นำรถ ยามาฮ่ามาซ้อมครับ หลังจากที่ย้ายสังกัดนะครับ ก็ถือว่า สำหรับสนามนี้นะครับ ถือว่าขี่ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับ ใครที่ฝึก กำลังอยากฝึกโดดเนินนะครับ มีทั้งเนินที่ เต็มนะครับ แล้วก็มีลูกขาด แล้วก็ถ้าใครที่โดดลูกเล็ก ๆ ได้แม่นแล้วนะครับ ก็จะมีลูกใหญ่ finish ครับ ด้านหลังผม นู่นนะครับ ด้านนู้น ครับ เป็นเนินใหญ่ก็มีลูกวาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีลูกระนาดครับ ด้านหลังผม นี่ด้านหลังเลย เป็นลูกระนาด ครับ มีครบทุกรูปแบบนะครับ ใครที่หัดใหม่หรือว่าขี่เก่งแล้วก็มาซ้อมได้นะครับ เดี๋ยวพาไปถามครับเจ้าของสนามคือน้าอำนาจสว่างศรีนะครับ เป็นผู้สร้างสนามแล้วก็เป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ว่า ใครสนใจมาขี่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตามมาครับ ก็ใครที่สนใจสนามนะครับ อันนี้นะอำนาจนะครับอำนาจสว่างศรีเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นคนดูแลอยู่ที่นี่ ใครที่สนใจต้องมาซ้อมวันไหนยังไงครับนะ
เอาเป็นวันเสาร์ดีกว่าครับ
วันเสาร์นะครับ ก็ ก็ช่วยค่ารถน้ำไปเนาะ
ครับถ้ามาวันเสาร์ก็นัดนัดมาวันเสาร์ก็เดี๋ยวถ้าเกินสักสักหกคันเจ็ดคันขึ้นก็ก็
ใครที่ใครมา นะครับ ก็ราดน้ำใช่ไหมครับ
ก็ราดน้ำให้
ครับคันละหนึ่งร้อยบาทอ่ะช่วยกันเป็นค่ารถน้ำครับทุกวันเสาร์นะครับ
แต่ เป็นวันเสาร์นะวันเสาร์
ใครสนใจมาขี่ได้ครับผม เดี๋ยวในสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันอาทิตย์ผมจะเดินทางไปซ้อมที่สนามกบินบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับ เป็น สอนโดดเนิน finish นะครับ ผมไปสังเกตการมาจากอาทิตย์แล้วผมไปซ้อมมานะครับ เดี๋ยวจะมีมาแนะนำนะครับสำหรับ มือใหม่หรือว่า ใครที่ต้องการโดดเนิน finish นะครับ ที่สนามกบินบุรีนะครับ แล้วพบกันครับในคลิปต่อไปกับ SEVENONE ONLINE ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ